เลขโรมัน 3 ใจใหม่ ยาเอสเคลบทที่ 36 ข้อ 26 บอกเราว่า เมื่อพระเจ้าทรงชำระเรา ช่วยเราให้รอด หรือให้เราบังเกิดใหม่แล้ว พระองค์ก็ทรงประทานใจใหม่แก่เรา ดังนั้นถ้าว่าตามคำสอนในพระคัมภีร์แล้ว การบังเกิดใหม่จึงทำให้เราได้รับใจใหม่ด้วย ใจใหม่คืออะไร ใจใหม่ก็คือใจเก่าที่ถูกทำให้ใหม่ขึ้น ใจใหม่มาจากการที่ใจเก่าของเราได้รับการเปลี่ยนใหม่ การที่พระเจ้าทรงประทานใจใหม่แก่เรา ก็หมายความว่า พระเจ้าทรงให้ใจเก่าของเราได้รับการเปลี่ยนใหม่ หลังจากที่ยะเอสเคลบทที่ 36 ข้อ 26 กล่าวว่า พระเจ้าทรงประทานใจใหม่แก่เราแล้ว ก็กล่าวต่อไปว่า พระองค์ทรงถอนใจหินของเรา และประทานใจเนื้อแก่เรา จากข้อนี้เราจะเห็นได้ว่า พระเจ้าทรงประทานใจใหม่แก่เรา โดยการให้ใจเก่าของเราได้รับการเปลี่ยนใหม่ เดิมใจของเราเคยต่อต้านพระเจ้า ไม่ต้องการพระเจ้า ทั้งยังแข็งดุจหินต่อพระเจ้า ดังนั้นจึงกลายเป็นใจหิน เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงให้เราบังเกิดใหม่ พระองค์ทรงทำให้ใจของเราสำนึกกลับใจเพราะเหตุความบาปและอ่อนลงต่อพระเจ้า ดังนั้นหลังจากที่เราบังเกิดใหม่แล้ว ใจหินของเราจึงกลายเป็นใจเนื้อ ใจหินที่แข็งกระด้างนั้นคือใจเก่าที่เราเคยมี ส่วนใจเนื้อที่อ่อนโยนนี้คือใจใหม่ที่พระเจ้าทรงประทานให้เรา นี่ก็หมายความว่า เมื่อเราบังเกิดใหม่ พระเจ้าก็ทรงให้ใจเก่าของเราถูกเปลี่ยนใหม่ และทำให้ใจนั้นอ่อนลง ใจของเราเป็นอวัยวะที่ทำให้เรารักใคร่หรือโน้มเอียงไปหาสิ่งต่างๆ ใจย่อมเป็นตัวแทนของเราในเรื่องของความโน้มเอียง ความรักใคร่ ความชื่นชอบ และความปรารถนาที่เรามีต่อสิ่งต่างๆ ความโน้มเอียง ความรักใคร่ ความชื่นชอบ และความปรารถนาของเรา ล้วนเป็นการใช้งานแห่งใจของเรา ก่อนที่เราจะบังเกิดใหม่ ใจของเราโน้มเอียงไปหาความบาป รักฝ่ายโลก และปรารถนาไปตามราคะตัณหา แต่เย็นชา แข็งกระด้าง ไม่มีความโน้มเอียง และไม่มีความรักใคร่ต่อพระเจ้า ไม่ชื่นชอบและไม่ปรารถนาสิ่งที่อยู่ฝ่ายพระเจ้า หรือสิ่งที่อยู่ฝ่ายวิญญาณแต่อย่างใด ในเวลาที่พระเจ้าทรงให้เราบังเกิดใหม่ พระองค์ทรงให้ใจของเราเปลี่ยนใหม่ และทำให้ใจของเรากลายเป็นใจใหม่ มีความโน้มเอียงแบบใหม่ มีความรักใคร่ใหม่ ความชื่นชอบใหม่ และความปรารถนาใหม่ ดังนั้นเมื่อเราบังเกิดใหม่และได้รับความรอดแล้ว ใจของเราจึงโน้มเอียงมาหาพระเจ้า รักพระเจ้าและปรารถนาพระเจ้า ยิ่งกว่านั้นใจของเรายังชื่นชอบและปรารถนาสิ่งที่อยู่ฝ่ายพระเจ้า สิ่งที่อยู่ฝ่ายวิญญาณ และสิ่งที่อยู่ฝ่ายสวรรค์ด้วย เมื่อมีใครเอ่ยถึงสิ่งเหล่านี้ ใจของเราก็ชื่นชมยินดี มีการตอบรับ และรู้สึกปรารถนา พี่น้องทั้งหลาย ท่านมองเห็นแล้วหรือยัง สาเหตุที่พระเจ้าทรงให้ใจของเราถูกเปลี่ยนใหม่ ทรงประทานใจใหม่ให้เราในเวลาที่เราบังเกิดใหม่ นั่นก็เพราะพระองค์ทรงประสงค์ให้เราโน้มเอียงมาหาพระองค์ รักและปรารถนาพระองค์ ต้องการพระองค์และรักพระองค์ แต่ก่อนเราไม่รักพระองค์ และไม่อาจรักพระองค์ได้ด้วย เพราะใจของเรานั้นเก่าแก่และแข็งกระด้าง แต่บัดนี้พระองค์ทรงให้ใจของเราถูกเปลี่ยนใหม่ อ่อนลงและหันกลับมาแล้ว เราจึงสามารถรักพระองค์ได้ และยังยินดีที่จะรักพระองค์ด้วย เนื่องจากใจของเราได้กลายเป็นใจใหม่โดยการถูกเปลี่ยนใหม่ บัดนี้ใจของเราจึงมีการใช้งานใหม่ การใช้งานนี้ก็คือ ใจของเราสามารถโน้มเอียงมาหาพระเจ้า ทั้งยังรักพระเจ้าและสิ่งที่เป็นฝ่ายพระเจ้า ในเมื่อการบังเกิดใหม่ได้ให้ใจใหม่แก่เรา การบังเกิดใหม่จึงทำให้เราเกิดความโน้มเอียงใหม่ และความรักชอบใหม่ เกิดความปรารถนาใหม่และความต้องการใหม่ ความโน้มเอียง ความรักชอบ ความปรารถนา และความต้องการใหม่นี้ ล้วนมีต่อพระเจ้าและสิ่งที่เป็นฝ่ายพระเจ้า นี่คือการใช้งานของใจใหม่ คือจุดประสงค์ที่พระเจ้าทรงประทานใจใหม่แก่เรา